เช็คผลตอบรับเผาขน VS มนต์รักหนองผักกะแยงหลังลงจอชนกันจังๆ เรียกว่าเป็นคู่แข่งที่คู่คี่สูสีสมน้ำสมเนื้อน่าติดตามชมมากๆสำหรับการลงจอฉายชนกันจังๆ ของละครเรื่องใหม่จากสองช่องใหญ่ อย่างเผาขนช่อง 7 ที่นำทีมโดยเข้มหัสวีร์พระเอกมาแรงของวิก VS มนต์รักหนองผักกะแยงช่อง 3 ที่ได้ณเดชน์คุกิมิยะประทะโบเมลดาครั้งแรกซึ่งเรื่องนี้ยังถือเป็น ละครช่อง 3 เรื่องแรกของสาวโบซะด้วย งานนี้เรียกว่าส่อเค้าจะดุเดือดกันตั้งแต่แรกเริ่มเลยทีเดียว โดยเฉพาะเทรนด์ทวิตเตอร์ประเทศไทย ที่ผลัดกันแพ้ผลัดกันชนะไม่มีใครยอมใครด้านแฟนคลับทั้งสองฝ่ายก็แข่งกันปั่นสุดฤทธิ์ แต่งานนี้ผลจะออกมาอย่างไรคงต้องมารอลุ้นเรตติ้งที่ออกมาอีกทีว่าเรื่องไหนจะปังและเรื่องไหนจะพัง นะจ๊ะ